อ่าดูต้นนี้กัน
ใช่ขัดมอนเปล่า
อ่าดูก่อนอ่าอ่าคนนี้บอกขัดมอน
มียางปะ
แต่ขัดหม้อหรือขัดมอนดี
ไม่มียาง
อ่า
อืม
นี่อันนี้ต้นไม้รอบตัวเลยนะอยู่ใกล้ๆบ้านเราอยู่
ยาง
ใบมีลักษณะเป็นไง
เพื่อน
ไงครับ
ตะขบ
อืมถูกแล้วตะขบ <laughs> ลูกตะขบเคยเห็นไหมลูกตะขบ
เคยค่ะนกชอบกิน
เห็นต้นไม้ลูกมันจะออกมาไปเก็บลูกกินมันหวานนกมันชอบไปเกาะมากเลย
เป็นเป็นใบอ่อนหรือเปล่า
อ่านี่ออกจะอ่อนหน่อยจ้าจ้า
ไม้ยืนต้นขนาดกลาง
ใช่นะครับปลูกนะนกชอบมากนะครับเพราะลูกเขา เมล็ดเขาจะออกหวานหวาน กินนะ
ต้นใหญ่
ต้นใหญ่ก็เห็นแล้วต้นใหญ่
มันร่มดีนะ
อ่าตะขบนี่ก็เป็นไงใช้ใบ
ใช้ใบทำ
ใช้ขับเหงื่อนะครับพวกนี้
เรื่อยๆค่ะ
อ่า อ่ารสอ่าตัวนี้จะรสออกจืดนะครับ ใช้ขับเหงื่อ ขับเหงื่อแสดงว่ามันช่วยลดไข้ได้เนาะ นะอันนี้ตะขบแต่เมล็ดก็รสหวานชุ่มคอแก้เสมหะใช่ไหม นั่นได้